แคว้นกลิงคราษฎร์ เป็นอาณาจักรใหญ่เจริญรุ่งเรืองอยู่ในภาคตะวันออกของอินเดีย ในบริเวณที่ปัจจุบันคือแคว้นโอริสสา กว่า 3,000 ปีจนถึงการล่มสลายลง เมื่อครั้งมหาสงครามกาลิงคะกับอาณาจักรมรยะ ของพระเจ้าอโศกมหาราช สงครามครั้งนี้ทำให้พระเจ้าอโศกสลดพระทัย กับการล้มตายของทหารและประชาชนของทั้งสองฝ่าย จนหันมานับถือพระพุทธศาสนา ประชาชนชาวกาลิงคะที่แตกกระสานซ่านเซ็นลงมา หลังมหาสงครามครั้งนี้ ได้แตกกระจายเข้าสู่แคว้นต่างๆหลายแห่ง ทั้งในอินเดียตอนใต้เช่นในรัฐมินาทู ศรีลังกาและส่วนหนึ่งเข้ามาสู่สุวรรณภูมิ อารยธรรมเริ่มแรกของสุวรรณภูมิ ก็เชื่อกันว่าสืบทอดต่อเนื่องมาจากแคว้นกาลิงคราช เชื่อกันว่าอาณาจักรมอญในยุคแรก สมัยยุคทราวดีอาณาจักรสะเทิม ได้รับเอาความเจริญรุ่งเรืองมาจากแคว้นกลิงคราช อันเป็นที่มาของคำว่าว่าตะเลง ที่ใช้เรียกชาวมอญในสมัยโบราณ ซึ่งกลายมาจากตะลิงคะ ตะลิงคณะหรือมาจากกะลิงคะ ชาวกลิง ยังเป็นชื่อที่ใช้เรียกชนชาติอินเดีย รวมทั้งชาวทมิฬแห่งอินเดียภาคใต้ ที่เข้ามามีภูมิลำเนาอยู่ในประเทศไทย และในเขตประเทศมาเลเซีย เรียกกันว่าแขกกลิง ชาวกลิงนั้นเดิมหมายถึงชาวกลิงคะ ที่มาจากแคว้นกลิงคราช สันนิษฐานว่าอพยพมาอยู่ในเขต ประเทศมาเลเซียและภาคใต้ของไทยก่อน และต่อมาในภายหลังจะมีชาวทมิฬ อพยพเข้ามาแทนที่เป็นจำนวนมาก แต่คำว่ากลิงยังติดอยู่ จึงยังคงเรียกชาวทมิฬที่มาอยู่ว่ากลิงไปด้วย เช่นเดียวกับในราชอาณาจักรกัมพูชา ที่เรียกชาวอินเดียทั้งหมดว่ากลิง ในพระราชประวัติของพระเจ้าอโศกมหาราชนั้น จุดหักเห ที่สำคัญในชีวิตของพระองค์ก็คือสงครามที่กลิงคะ ที่ทรงทอดพระเนตรเห็นผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก ทรงเกิดความเศร้าสลดพระทัยเป็นที่สุด จนต้องบันทึกเรื่องราวไว้บนศิลา เพื่อเป็นหลักฐาน ที่แม้เวลาผ่านมานานมากแล้ว เราก็ยังมีหลักฐานให้ได้ศึกษา ราชวงศ์มรยะที่รวบรวมกำลังเป็นประเทศได้สำเร็จ ก็ในสมัยราชวงศ์นี้โดยพระเจ้าจันทคุปต์ ซึ่งเป็นปู่ของพระเจ้าอโศก ซึ่งถือเป็นจักรพรรดิพระองค์แรก ที่รวบรวมดินแดนอินเดียทั้งหมดเข้าไว้ด้วยกัน โดยอาศัยกำลังทหารจึง600,000 นาย ครอบครองดินแดนตั้งแต่เชิงเขาหิมาลัย ทางเหนือจนจรดทะเลทางทิศใต้ จากเทือกเขาฮินดูกุชทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ไปจรดแม่น้ำพรหมบุตรทางตะวันออก จากเชิงเขาหิมาลัยตอนเหนือจรดไมซ้อทางใต้สุด ส่วนตะวันตกนั้นกินดินแดนไปถึงกาบูล กันดาหา คันธาระและบาลูชิสถาน แม้จะได้ครอบครองพื้นที่ในทวีปอินเดียอย่างกว้างขวาง แต่ดินแดนกลิงคะที่อยู่ติดกับจักรวรรดิของพระองค์ ท่านกลับไม่แตะต้อง และแม้ในรัชสมัยของพระเจ้าพิมพิสาร กษัตริย์พระองค์ที่สองแห่งราชวงศ์มรยะ ที่ทรงได้ฉายาว่า อมิตรฆาต ซึ่งแปลว่าผู้ผลาญศัตรู แม้แต่พระองค์ก็ไม่เสี่ยงที่จะโจมตีกาลิงคะ ที่จ่ออยู่แค่ปลายจมูก เมื่อมาถึงรัชสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราช กษัตริย์องค์ที่สามแห่งราชวงศ์มรยะ ดูเหมือนจะเป็นภาระที่ตกทอดมาถึงพระองค์ ให้ครอบครองกาลิงคะให้ได้ ดินแดนกาลิงคะนี้ เป็นเหมือนกับสะพานที่เชื่อมดินแดนทางเหนือกับทางใต้ ถ้าครอบครองดินแดนนี้ได้ ก็จะสร้างความมั่นคงให้จักรวรรดิของพระองค์ ดินแดนกลิงคะ เป็นดินแดนที่อยู่ทางชายฝั่งตะวันออกของอินเดีย เป็นเส้นทางสำคัญสำหรับพ่อค้าชาวมคธะ เรือเดินทะเลที่เข้ามาที่ท่าเมืองกลิงคะ มักจะนำเครื่องเพชรพลอยที่มีราคาเข้ามาจากต่างประเทศ เมื่อพระเจ้าอโศกทรงคิดที่จะยกกำลังทหารเข้าตีกลิงคะนั้น พระองค์ต้องทรงรู้ว่าใครเป็นเจ้าผู้ครองแคว้นกลิงคะ ในสมัยสมเด็จปู่ของพระเจ้าอโศก คือสมัยพระเจ้าจันทคุปต์ ปฐมกษัตริย์ของเจ้าผู้ครองแคว้นกลิงคะ มีทหารราบคุ้มครองพระองค์ถึง10,000 นาย ทหารม้า 1,000 และช้างอีก700 เชือก แต่ในสมัยที่พระเจ้าอโศกยกกองทัพเข้าโจมตีกลิงคะนั้น อาจจะเป็นช่วงที่ไม่มีเจ้าผู้ปกครองนคร ในศิลาจารึกของพระเจ้าโศกเองใช้คำว่า กลิงคะ ซึ่งอาจจะหมายถึงแคว้นกลิงคะ ซึ่งเป็นสถานที่หรืออาจจะหมายถึงชาวกลิงคะ ไม่มีปรากฏพระนามของเจ้าครองแคว้นกลิงคะ เพราะในศิลาจารึกของพระเจ้าอโศกนั้น ระบุถึงพระนามกษัตริย์ต่างๆเสมอ ตั้งแต่กษัตริย์ของซีเรียอียิปต์มาซิโดเนียเป็นต้น และเพราะไม่มีเจ้าผู้ครองแคว้นนี้เอง ที่ทำให้ชาวเมืองกลิงคะออกสู้รบเพื่อรักษาเอกราชเอง นำมาซึ่งการสูญเสียชีวิตผู้คน และได้รับผลกระทบจากสงครามครั้งนั้นกว้างขวาง มากถึง 400,000 คนและยังมีผู้ที่ถูกจับเป็นเชลยศึกมากถึง 1.5 แสนคน เรียกว่าประชากร1 ใน 4ได้รับผลกระทบจากสงครามคราวนี้ เมื่อพิจารณาดูประชากรของกลิงคะที่มี 4 ล้านคน การกวาดต้อนผู้คนจำนวน 1.5 แสน เดินทางด้วยระยะทางไกลจากกลิงคะไปยังเมืองหลวงปาตลีบุตร ไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่ายๆในสมัยนั้น ในศิลาจารึกแผ่นที่ 13 ระบุถึงความเศร้าโศกเสียพระทัยของพระเจ้าอโศก เมื่อได้เห็นจำนวนผู้คนที่ถูกฆ่าเป็นเบื่อ ผู้คนที่ยังมีชีวิตอยู่บาดเจ็บด้วยภัยสงคราม ในศิลาจารึกระบุชัดเจนถึงพราหมณ์และสมณะ ที่ต้องได้รับผลกระทบจากภัยสงครามครั้งนี้ ซึ่งหมายความว่า ท่านไม่ได้พูดถึงไพร่พลทหารในกองทัพของท่าน ที่ล้มตายในสงคราม เพราะในกองทัพของท่าน มีแต่ทหารไม่มีพราหมณ์และสมณะ ภาพที่ทำให้พระองค์เศร้าพระทัย เป็นภาพของผู้คนชาวกลิงคะเอง เราจึงเห็นภาพชัดเจนว่าการสงครามที่กลิงคะ เป็นสงครามระหว่างฝ่ายหนึ่งที่มีกษัตริย์นำในการตัดสินใจ กับอีกฝ่ายหนึ่งที่เข้าสู่สงครามโดยไม่มีกษัตริย์ แต่เป็นการตัดสินใจของประชาชนเอง ความเสียพระทัยยิ่งทวีคูณ เพราะเป็นการต่อสู้ระหว่างกษัตริย์กับประชาชนของกลิงคะ กษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่จากราชวงศ์มรยะ ต้องมาทำสงครามกับประชาชน จึงเป็นเรื่องที่พระเจ้าอโศกมหาราชเสียพระทัยเป็นทวีคูณ จากจันทาโศกหรืออโศกผู้ดุร้าย เหตุการณ์ที่กลิงคะจึงเปลี่ยนพระทัยของพระองค์ มาเป็นธรรมาโศกอโศกผู้ทรงธรรม เหตุการณ์ที่รบกวนพระทัยพระองค์ในครั้งนี้ จึงนำมาซึ่งการตัดสินพระทัยดำเนินชีวิตในวิถีทางใหม่ พระองค์ยังทรงเผยแผ่คำสอนเรื่องอหิงสาธรรม คือไม่ทำร้ายชีวิตของทั้งมนุษย์และสัตว์ และเพราะทรงเห็นว่าความคิดของพระองค์ที่เปลี่ยนไปนั้น สำคัญว่าจะต้องได้รับการรักษา และปฏิบัติสืบต่อไปในอนาคต จึงทรงให้จารึกไว้บนแผ่นหินและเสาหิน หลังจากเหตุการณ์ที่กลิงคะ เป็นช่วงเดียวกับที่ทรงหันมาหาคำสอนในพุทธศาสนา และด้วยความที่อยากจะมีความใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนาให้มากที่สุด จึงทรงขอให้พระโอรสและพระธิดาองค์โต ซึ่งเกิดจากพระชายาองค์แรก คือพระนางวิเทหิ สมัยที่พระองค์ยังทรงเป็นพระยุพราช พระมหินและพระนางสังฆมิตตาพระธิดา จึงได้ออกบวชและได้เป็นผู้นำคณะธรรมทูตจากอินเดีย ไปเผยแผ่พระศาสนาที่ศรีลังกา คำสอนที่ปรากฏในศิลาจารึกนั้น จารึกเป็นภาษาต่างๆให้สอดคล้องกับภาษาพื้นบ้านในละแวกนั้น แม้ว่าทรงหันมานับถือพุทธศาสนาแล้ว แต่คำสอนที่ทรงให้จารึกนั้น เป็นธรรมที่ใช้ได้กับศาสนาอื่นๆด้วย ทั้งฮินดูและเชน แสดงว่าทรงมีความเป็นกษัตริย์ ที่จะไม่ทรงยัดเยียดความเชื่อส่วนพระองค์ ในประชาชนที่ไม่ได้นับถือพุทธศาสนา คำสอนที่จารึกเพื่อประชาชน จึงเป็นคำสอนกว้างๆที่ปฏิบัติได้โดยศาสนิกทุกศาสนา เฉพาะในส่วนของพุทธศาสนานั้น ทรงย้ำอย่างยิ่งให้มีความสามัคคี สำหรับคนที่สร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นในคณะสงฆ์นั้น ทรงมีวิธีการลงโทษคือให้นุ่งขาว และขับออกจากสงฆ์หลักเกณฑ์ในการปฏิบัติทรงกล่าวถึง พระภิกษุและภิกษุณีอย่างชัดเจน ให้ตั้งใจรักษาพระธรรมวินัยและตั้งมั่นอยู่ในธรรม ทรงมีเมตตาต่อสรรพสัตว์ทุกผู้ทุกนาม ทรงยืนยันว่าการปกครองโดยธรรมเท่านั้น ที่จะปกครองหัวใจของประชาชนไว้ได้ ไม่ใช่อำนาจที่มาจากความรุนแรง การปกครองโดยธรรมเป็นวิธีที่ให้คุณค่าทั้งในโลกนี้และโลกหน้า กลางใจเมืองกลิงคะ มีเสาพระเจ้าอโศกที่กล่าวถึงหลักการสำคัญ ทรงรับสั่งว่าประชาชนทุกคนเป็นลูกของพระองค์ พระองค์ปรารถนาความสุขให้บังเกิดแก่ลูกของพระองค์ ทั้งในโลกนี้และโลกหน้าฉันใด พระองค์ก็ทรงปรารถนาเช่นนั้น สำหรับทุกผู้ทุกนาม ทรงรับสั่งข้าราชการที่ประจำอยู่ที่เมืองโตสาลี เมืองหลวงของกลิงคะ ให้พัฒนาความเมตตาสำหรับทุกผู้ด้วยท่าทีเช่นนี้ พระองค์ทรงเปลี่ยนรูปแบบการปกครองจากเดิมโดยสิ้นเชิง ในฐานะที่เป็นมหาราช จึงทรงเป็นกษัตริย์ที่ประวัติศาสตร์ถือว่า ทรงเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่บันทึกไว้ ในประวัติศาสตร์แห่งมนุษยชาติ ทรงขยายอาณาจักรด้วยธรรมวิชัย และทรงส่งพระธรรมทูตออกไปทั้ง9สาย เพื่อเผยแผ่สามัคคีธรรมและสันติภาพที่เป็นสากล การเปลี่ยนแปลงที่กลับหน้ามือเป็นหลังมือของพระเจ้าอโศกนั้น เกิดขึ้นที่พระทัยของพระองค์ และการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นั้น เกิดขึ้นที่แคว้นกลิงคะ ซึ่งปัจจุบันคือรัฐโอริสสา ดินแดนทางฝั่งทะเลด้านตะวันออกของอินเดีย